สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิว
วันนี้น้องก๊อตจิมารีวิวอะไรครับ
เซตฟิกเกอร์แอนท์แมนจากภาค2
อันนี้คือ โมเดลฟิกเกอร์โมเดลฟิกเกอร์โมเดลของ Marvel นะครับของ Marvel เป็นลิขสิทธิ์แท้ Marvel ด้วยนะ เป็นตัวอะไรครับเนี่ย
แอนท์แม
เป
น็
นเรื่อง Ant-Man นะครับเป็นฟิกเกอร์ในเรื่อง Ant-Man เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง
มาแกะกันเลย
ครับ
โอ้ my god ดูโอ้เป็นรังอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ครับ
ดูสิ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับเอาออกมาเลย
สงสัย เอาออกให้ได้
เป็นฟิกเกอร์
ฟิกเกอร์
ตัวเล็กก่อน เดี๋ยวก็
ด
ขาหลุดู โอ้ยนี่มดแดง มด
ไอตัวนี้คืออะไร เอาหัวออกได้ไหมเนี่ย
ตัวมด ตัวมดทำเหมือนมากเลยครับตัวมดนี่ตัวมด จะมีมดหนึ่งตัว นี่มีเกาะแขน
ใช่ มันเจอแขน
แล้วก็มีอันนี้ก็คือเพื่อนของ
แล้วก็ฉี่
แอนท์แมนนะครับ
ใช่
โอ้โหแบบชุดอะไรเนี่ยเหมือนจะถอดได้เลยนะเสื้อทรงเสื้อสูทแบบ สมจริงมากครับสมจริงมาก
เนี่ย
นี่นะครับทรงผมก็ เหมือนจะถอดได้นะหัวขยับได้ คอเนี่ยเงยขึ้นได้ เนี่ย
มือขึ้นอก
ขยับซ้ายขวาได้คอเงยขึ้นได้นะครับ แขน เนี่ยขยับได้ข้อมือด้วยนะครับขยับ ข้อมือก็ขยับได้นะ ข้อพับแขนก็ขยับได้
แมงมุมงอได้
อันนี้ข้อพับแขนข้อพับแขนเขาล็อกมาขยับไม่ได้ ข้อพับขาก็ล็อกมานะครับ แต่ว่าหันซ้ายหันขวาได้นะอันนี้ก็คือตัวเพื่อนของแอนท์แมนเขาชื่ออะไรครับเนี่ย เขาชื่ออะไร
ฟาบิงไอโก้
อันนี้ตั้งไว้ ก็จะมีตัวมดหนึ่งตัวนะครับตัว
ไอ้ตั้งมาอยู่แอนท์แมนว่าอะไร เอ้ย ขอยืนดิ วาย ก็แผ่นดินไหวนี่แหละ
กระเป๋าแน่นมาก
โอ้กระเป๋า ต้องใช้คัตเตอร์มั้ยเนี่ย
อันนี้เป็นหมวกอวกาศเหรอครับลองดูสิใส่หมวกให้คนนั้นได้ไหม
ไม่รู้ ได้อยู่ไหม ใช้ไม่ได้อ่ะ วิธีใช้ไม่ได้
แล้วก็มันจะมีหัวผีกระสือครับมาหนึ่งหัว
มันไม่ใช่หัวผีกระสือมันเอาไว้เปลี่ยนกับไอตัวนี้
เอาเหรอเว้ยนึกว่าหัวผีกระสือ มีหัวเนี่ยหัว
หัวเหมือนกระสือเลย
ลอยได้มาหนึ่งหัวครับ เปลี่ยนกับหัวคนนี้ได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ ก็ถอดไม่ออก
นี่ไงลองสิเฮ้ยเปลี่ยนก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
ลองดูหน่อย เขียนแล้วกลายเป็นตูดเลย พอเขียนแล้วก็กลายเป็นตูด
<laughs> ใส่ได้ลงล็อกป่ะ ใส่ไม่ลงล็อกนะครับเราจะเปลี่ยนคนนี้เป็นผู้หญิงมันก็ไม่ลงล็อกนะไม่ลงล็อกเอาใส่หัวให้เขาคืน
ตืด เห็นตืด ลงแล้ว
นี่ครับตัวผู้หญิงออกมาแล้ว
ตัวของผู้หญิงนี่ไงผีกระสือ
ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาถอดหัวได้นะครับ
ลองถอดดูหน่อย
ก็เขามีหัวผู้หญิงมามันน่าจะถอดหัวได้นะ นี่
ยังไงถอดโอ้โห แล้วก็ใส่สวม ฮึดเชื่อ โอ้ ได้แล้วเลยไม่รู้แล้ว ผีกระสือ
อันนี้ก็คือผู้หญิงก่อนที่จะใส่ชุดไปนะ ก่อนที่จะใส่หมวก
และนี่คือ ชุดล่าสุด <laughs> เป็นหัวเขา
ไอ้หมวกนี้คืออะไรเอาไว้ทำอะไร เปลี่ยนแทนนี่เหรอ
หรือว่าเนี่ย
เฮ้ยหมวกนี้เอาไว้ทำ
หรือว่ามันเอาไว้ใส่กับตัวผู้หญิงตรงนี้ได้ไม่ได้
ก็เหมือนจะได้นะแบบว่าตอนที่กำลังจะสวมหมวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวพ่อลองดูก่อนนะ
ใช่ ถอดเอาวะโอ้ ได้ผีกระสือมาอีกแล้ว
พ่อรู้แล้วครับนี่ครับ เป็นหมวกนะครับนี่ครับเป็นหมวกที่เอาไว้ข้างหลังนี่ตอนที่เขาเปิดหมวก
ต้องใส่อันนี้
ก่อนที่เขาจะ ออกลุยเขาจะเปิดหมวก
ตอนนี้เขาจะใส่ตัวนี้ใช่ไหม
เขาเปิดหมวกไปไว้ข้างหลังนี่เขาก็จะเป็นตัวนี้นะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวมาดูกระเป๋า ฝากถือหน่อยครับ
อันนี้ผมคิดว่ามันเป็น ผู้ร้าย ความจริงแล้วมันคือไอ้ผู้หญิงคนนี้นี่เอง ทำไมดูร้ายๆจัง
กระเป๋านะครับกระเป๋าสำหรับ เข้ามิติมิติควอนตัม นี่คือกระเป๋าที่เขาไว้ใช้นะครับ
มิติเดอะควอนตัม มิติเดอะควอนตัมใช่ไหม
ใครถือได้บ้างมีใครถือได้บ้าง
ไม่รู้สิ
ถือไม่ได้นะครับคนนี้ถือไม่ได้ ถือได้
โอ้ยถือได้ ดูสิ
<laughs> ถือกระเป๋าได้ครับนี
ถือกระเป๋าเอียงอ่ะ
่ คนนั้นถือได้ไหมคนนั้นถือได้ไหม
ตอดตอดตอด แมงมุมกินหัวไปแล้ว
น่าจะให้ผู้ชายถือหรือเปล่า
ผู้หญิงก็ถือได้
ถือ เฮ้ยกระเป๋ายืดได้ด้วยถือได้แต่ว่าไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เหมือนจะร่วงนะ กระเป๋
เอ้ยไอ้มุม
าสามารถยืดหดได้ด้วยครับ
ออกได้แล้ว แล้วขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นี่รายละเอียดเก็บรายละเอียดนี่ครับกระเป๋าสามารถยืดหดได้แบบ พกพานี่นะ
พกพาพกสมวก
เป็นไงครับมีอะไรอีกก็จริงมีอะไรอีก
ไม่มีแล้วหมด
นี่ก็คือฟิกเกอร์โมเดลนะครับฟิกเกอร์โมเดลจากเรื่อง Ant-Man นะครับ จะเป็นตัวเด่นเป็นตัวผู้หญิง ใครที่ชอบสะสมฟิกเกอร์นะครับนี่ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Marvel นะครับนี่
อันนี้ก็ได้มาจากกล่อง 11 11 นี่แหละครับ
ก็เป็นโปรโมชั่นแคมเปญ 11 11 ของ Shopee นะครับใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้
ขอเลยล่ะ
ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee นะครับเป็นฟิกเกอร์โมเดล เกี่ยวกับ Marvel
ใช่
โอเค
สำหรับวันนี้นะก็จิก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย